ตัวพืนผากมานันไปเอาอะไรเครื่องบูครบี่น้องเนาะเครื่องบูตรงพวกพี่น้องเลยบาทนี่บบต้าคือเห็นในกล้องว่านี่แหละกล้องบ้าไงไงเนาะบบต้าก็สงสัยอยู่มันมีแต่เครื่องตัวห่อนี้แต่กับนี่สองหัวอีหัวนึงกับบ่พขุนหเอาไว้ปลูกลาย่างเนาะเต็มกล้องเลยมันบอเต็มกล้องใหญ่ไงไงแหละเครื่องตกเฮียเคงตุ้กเฮียเพี่น้องเครตุ้กเฮียแจ๊คสีเฮียทั้งใดฟังลาหรือฟังไทยเลาว่ารอบเราผ่านโซเลียนมากคับ เฮียสร้างว่าแทบานี้แล้วก็รอบรอบนี้ฝากนี่มากเรื่งเฮียอยู่มีแต่เทพเจ้ากับป่าล้านโดยโดยเป็นแม่เพิ่นมาเยี่ยมว่าเรือบอกข่าวดีจะมาเยี่ยมแม่มาบอกข่าวดีแม่ข่าวดีพ่อตาเดี๋ยวอธิบายไปแหละเป็นเครื่องอะก็เครื่องอะก็เครื่องก็ฮ่อเจ้าจักก็เป็นเครื่องของฮ่อของผมเนาะอ่อันนี้ในเพิ่นฮ่อเงินหวานกันดินเนาะในเวลาร่างแล้วก็สังเแห่ง สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเดอ้อเนาะยินดีต้อนรับกับซูซองยูทูปสาเวลตาพี่น้องมาหอดจอดถึงเมื่อนี่เนาะก็คือพบพอกับสาเวลตาอยู่บ้านนะหน้าหิ้วนะพี่น้องเนาะบ้านหน้ามึงหิวประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเนาะก็อยู่แถวแถวป้าอะไรพี่น้องเนาะก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมมายามเนาะทั้งทั้งเอื้อชืุดใจหรือว,ว่าน้องชุดใจนั่นเองเนาะพี่น้อง FC, เงีซีพันลืมกันแล้วบ่เนาะ ทังาเอื้อช่วใจหรือว่าน้องชุดใจเฮาพี่น้องเลยถือว่าซาเวลกะบโบริมาเต้โดนนาะกับขอบอาตาบอเวียดพี่น้องกันนอนกับมันนีมีโอกาสมาเยี่ยมมายามาถามไทยนาาเป็นจิงไดทั้งเอื้อช่วใจเพื่อนอาการเื่อวานเพื่อนดีขึ้นหรือว่าเป็นจิงไดเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้กัยังโมโหเลยก็คือมาแต่ก็สิมาถามเพิ่นเลยน้ะพี่น้องตอนนี้อาการเป็นจิงไดเนาะเรื่องแซงตาสายตาเพื่อนดีขึ้นหรือว่าจังได้น้าพี่น้องเนาะก็คือถามมาฟัง นำกนคําตอบจกเอื้อเพินเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นเจ้าตัว,ตวพี่น้องเลยเนาะหาก,กัมาฮอดแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเสีมเมยบาสียิบาพี่น้องไปทักทายสบายดีทั้งบาตาบอเบียอากาศพอของเอื้อจุดใจเนาะก่อนอื่นเมั่คือสบายได้ซื้อผลไม้มาฝากทั้งเอื้อชั่ใจเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าทั้งเอื้อจุดใจเพิ่นกินได้คือ,มมกอแก้วมังกรล่ะก็คือแอปเปิ้ลเนาะล้วก็สุ่มอาจจะกินได้ยูเนาะพี่น้องคือสบายก็เลยเลือกเป็นแก้วมังกรมาฝากเพิ่นพี่น้องเนาะ พี่น้อง,องเดี๋ยวสบายสิพาพี่น้องไปทักทายสบายดีทั้งแถวพอนน่อพนเนาะพี่น้องเนาะเปรียมมามื้อนี้เฮามานี่ก็มีของฝากได้เนาะเลยสบายดีขอ,อ,องฝากจากฟังไทยพี่น้องเลยมาให้เรื่อยสุดใจเพิน่นมามัดน้องสุดใจเป็นอย่างนี้พี่น้องเลยอันนี้เนาะเป็นเครืออยู่นานดีนานเข้าแทา้มัดุณเล้วงจ้ะทั้งอันพออ่อมหมอเพิ่นเอามามัดบ่กอดพี่น้องเลยอ่าเนาะ วิธีใส่วิธีเนื้ใดอันนี้นั่นเป็นอียงซื้อเนื้ใดอันนี้อ่าเกีดก็ดแหลกก็ดแหลกอันกีดลินบ่ม<อ><อ>า,าจ่าพังพังก์กีดลินบ่พอแล้วบ่เก็ดแหลกท่างมาจ้าจะลืมพี่น้องเลยเนาะโอ้โมเคยมีอ่ะอันนี้แหละเอนเป็นเหงาองี้เด้ไม้หักยานี่บ่แม่นทั้งไม้ทังยานี่ยซื้ยอ,อยังมาสั่น เออพี่น้องอ้าวจังได้บ่ตาฮู้แล้วบ่เออชื่อๆมันนั่นว่านเก็ดลิ้นว่านเก็ดลิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเออมันก็ได้นี่รีบ่เนาะเก็ดลินเป็นกากเป็นกากเนาะอันเนาะเออวานเก็เก็ดลินกับเครือตะฮอพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิแนะนําาพ่อเราผู้อันนี้พุ่นแหอันนี้ให้นะแต่ว่าสิบอกน้องเวตาก่อนให้น้องเวตาบอกน้องิใจออบอกพ่อแล้วแล้วบ่ตาสิบอกเพิ่นีหังนะพ่อเด อันนี้คือบอกเอฟซีก่อลน็น้อยที่ว่ามานันยังอันใดคือหัวั้งสำราบอยู่พี่ท่านอันนี้นี่แม่นเพอนว่าหัวเกตลินเนาะแต่ว่าบ,บ้านบ้าน,บ,านบ้านไร้เฮากับมีคือกันที่น,อน้นองเนาะอยู่ด,ดัมดงมาเด้ออยู่ดงบาิเวนที่โอเโหโกเกศลินเป็นกาเป็นกาติ้งไก้ไม่นะนเออไม่เดียวกันบ่อ้ามันยังเปลี่็นใบเนาะนี่เป็นหัวงั้นเจ้ากัน เออนในเห็นบอลในนี่อ๋อดิอยู้ดินโอ้ยเพิ่นปลูกเด้เพิ่นปลูกให้กดินเนาะตั้งแต่นั้นแล้วก็เกล็ดดินเกล็ดดินกกหลายเกล็ดดินไหนเกล็ดินน้ำมันบายน้ำดอนนะฮาก็มีคือกันตันพัเพิ่นอันเกล็ดน้ำเหล่านี่อันตัวคนเขานะเออแต่เนาะแจ็คพิเมนแต่แต่แต่ว่าอันนี้นะถ้าพอเพิ่นปลูกใช้ดินเหมือนเนี่ยพันปลูกให้กระโถนเคยได้ยินว่าอันทั้งถ้าพอพันคือว่าผักมาหลายเนี่ยเอาอยู่เบิดแล้วบ่อฉัน ย่างบวบพี่น้องเนาะพอพื้นผาแล้วไม่พอตโตพื้นผาไม่นลันไปเอาอะไรเครื่องบวบครบพี่น้องเนาะเครื่องบวตุงปุกพี่น้องเด้บาดนี่บอต้าคือเห็นในกล้องว่านี่แหละกล้องบ้าไงไงเนาะบอต้าก็สงสัยอยู่มันมีแต่เครื่องตัวห้อนี้แต่กับนี่สองหัวอีหัวหนึ่งพอพื้นแห้าไว้ปลูกพี่น้องพอพังเล่าเนี่พอดีสามย่างที่วันได้รับเมื่อวานนี่เนาะสองชาง มีสองยางเท่ามีสองหัวว่าเพิ่นฝากว่าน่ะเด้อมีเกาวเครือแดงเกาวเครือขาวแล้วก็อ่าเครือตะห้อแล้วก็เกล็ดลินนี้แล้วก็ใบมันเป็นอ่าแล้วก็เป็นประชังอ่าชูมีอย่างเช่ยางแหละพี่น้องเนาะคือว่าหลายยางเนาะเต็มกล้องเลยมันบอกเต็มกล้องง่ายง่านี่แหละสาวพี่เอาแก้มมาว่านี่กะเอ้าวแบคือได้ยินว่าหลายยางอยู่คือเห็นแต่สองยางว่าสั่นท่านเชื่อหรืเป็นเครื่องตุ้กเชียร เครื่องทุ่เฮ right> ียได้พี่นเนาครื่องตกเฮียแจ๊คสีเฮียทั้งใดฟังล่าหรือฟังไทยพ่อพ่อพ่อกับแม่เพื่อนก็เลยว่าเพื่อนเพื่อนกันที่ทำนะบอลเพื่อนฝากให้ยุบยอมเนาะเพราะว่าเป็นังไดเนาะอ่าแล้วว่ารอบเราฝากโซเรียนมากกว่เฮียอ๋อสร้างว่าเท่านี้แล้วก็รอบรอบนี้ฝากก็นี่มากกว่าเฮียอยู่แต่ว่าเขาสิบบ่าเนาะพี่เนาะว่าเป็นคนชงอย่งเนาะแต่ว่าคนชงเป็นคนชงไทยแล้วไทยแล้วเขานี่แดกไปแล้วเนาะก็บบุเดชระบุแบบว่า แต่ว่าเครื่องบวคบคุพี่น้องเลยหอดแล้วแล้วนะเพราะว่าหักไหมน้องชุดใจนะพอแล้วมันมีหลายห่ออยู่ตัวแห่งเยอมากเลยสามารถต้มกินได้เลยใชนะเลยอ่าอันนี้น่คือแบบตัวเสริมเชื้อนี่คือแบบว่าเสริมแบบเอามาให้ด่งเอ่อกินคููกินยางกันไปเนาะคือตัวที่ว่าหักไหมอะไรนะเพื่อนเฮ็ดมันแห่งแบบใส่ห่อไว้แล้ว อ่าที่บ้านได้กระเบื้องเอาน้ำครีบกอวตาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเลยมาได้จักยางวัวยุบัวตากลองใหญ่บมว่าพ่อกับแม่์แล้วฝากกองใหญ่ทมากกล้องบันเริ่มเทอะห์บัดบัดรคา้าเขาเอาเลยกับประมาณเซนเซนปลายโอ้โหเลยกับเขากลลืมถามน้ำนักมันหอบอยู่บ่เฉลี่ยเฉี่ยปลายเนาะเออเทาก็ลืมเทาก็บ่ได้คิดว่ามัน ครบรบ่ครบว่ะอยนางเดี๋ยวมันเบาย่านแบบว่าอันมันเป็นของแห็งสินะนะนานเดียวจะมารอบนาก่อนเดียวบ่ต้าสิถามก็อ่าหานบนไปครับใกล้ก็เพื่อนบาต้าใกล้ทางเขาเน่นเดียวสิถามเพิ่นนะพ่อเออตัวนี้คือสงสัยว่าเครื่องมันโตเคียได้ยังไงเพราะว่าทั้งพ่อกับเม่์เราก็บ่มหันใจกันว่าเออมันมันมาเฮียอยู่ฝั่งลาวบบหรือว่าเฮียอยู่ฝั่งไทยนะแต่ว่าทั้งพ่อทั้งเม่เพื่อนนี้เพื่อน อันแพ็คใส่เต็มกล่องเลยเนาะเต็มกล่องโอ้ใบบักเป็นก็เราถ่ายรูปมาให้เบิ่งปึ้ยจิ้มจูบเนาะอ่าใบบักเนแล้วก็ก้านมันแน่แล้วก็มากมันนําโอ้มีหลายอย่างอยู่กาวคือแดงกาวคือขาวแน่แล้วก็แล้วก็ปึ้มแบบว่าเพิ่นเขียนีใช้นะีใช้ของมนี่บ่เห็นหยังพี่น้องเอ้ย ใช่กันเบิดมาบราได้เห็นอย่างเห็นเท่านี้คือแกะกล่องก็คือโตอันที่สาวแกะกับบอต้าเลยพี่เราเคยได้คลิปนั่นแหละอยู่เกอนน้อต้าก็เลยย่านสงสัยว่าย่านผู้เพื่อนคิดว่าอยากได้นะเพื่อนเพื่อนอ่านเบิรงก็โอ้วิธีใช้กับนี้เนาะในในุดอ่าก็เลยเอาเอาตัวตัวเหงี่ยวตัวสิบตันนี้มันมีลายแล้วนี่มีลายแล้วนี่เพื่นเลยเอาบอต้าว่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะที่มันตกเฮียพี่น้องเอ้ยแม่นๆแต่ว่านี่ก็เสียความรู้สึกเด้พี่น้องว่าสิได้มาให้ทั้งเอื้อชุดใจเพิ่นได้ครับได้กินเนาะแม่นแต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็สิส่งมาให้ใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นก็อยากให้อันนี้ซาเวลกับบุเมนต์ตั้งเว้าพี่น้องบางเทื่อน่ะซาเวลได้รับเครื่องจากฝั่งไทยกับกล้องน้ำเสือกระจีขาดพี่น้องเลยอืมอือๆๆเกือบว่าคู่เทื่อออ มีวิธีเดียวบาหน่อยไม่ไดเนาะคือเขาต้องแกะแกะเบิ่ไม่หันอ่าแต่ว่าเขาแบบเครื่องเราบวบไปยจัง่วงได้นี่นะแต่ถ้ามาแกะแบบนี้แหละแต่ว่าเพิ่นกับบอได้เรอวบางที่เนี่ยเจ้าลักแกะแล้วติดไม่เห็นมาแกะนู่นนี่นั่นเลยบได้เนาะเกิดก็พอหับเงินแล้วห่อออกคือมานับแล้วง่ายๆคน้ามีปู้ใดสิฝากมากคือให้เพิ่อนอัดวิดีโอไว้วิตอนแพ็กแล้วก็ตอนไปส่ง บนขนส่งเนาะแล้วก็มาฮอดพี่จะขัว้วมันปกติมันคือเกาบบหะนะแต่ว่าอันนี้ยังดีเทว่าแบบยังเลือมาแมนยังเรือแล้วก็ของที่ว่ามันมันโบได้แบบว่าแบบมีมูลคา่ายังในลายคือพอระเบ้อนะมันเป็นเพียงแต่หางไม่แต่ว่าแต่ว่าเป็นคือแบบตัวใส่เอาเงินซื้อใหลายบาทลายสตางค์แล้วอะมาเลือแล้วเนาะอ่าอันนั้นเนี่ยโอ้แล้วเนาะสมมุติว่าโอ เอาเงินไปซื้อเท่านั้นหมื่นเท่านี้มื่นทางไม้นี่มาตัดโดนลักมันก็บ่ค่อยมีความไว้ใจได้แบบนี้เนาะถือว่าฝากสิ่งสําคัญมากที่ว่าเอาหาได้ตามธรรมชาติเฮาล่ะว่าลูกเอาสมมุติเนาะพี่น้องคือแต่ก่อนก็มีพี่น้อง FC เพิ่นฝากโทรศัพท์โทรศัพท์มาให้เนาะแต่ก่อนสับเบาเคยได้รับคาแบบสั้นแยามมันบ่เหลือแล้วว่าซั่นระวังเด้อย่าลืมขมือนี้มันกอ่าขนาดทางไม้ยังบ่เหลือเลยพี่น้องเนาะพนักงานกัมันก็มีผู้ ผู้ดีและผู้บรียาน่ะตาปนเงินไปคนเท่าเนาะอันนี้ก็บอกเลว่าอันสาขาใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่ว่าเครื่องตกหล่นพี่น้องเนาะตกหล่นมันมาครบนนั้นพอผ่านโทรมาคืนนี่เอ้าโทรฝากมาหลายเนาะบอกว่าเนาว่าเจ้าสิลักคนเทักไม่หักยาไปทันโยมมันเราฝากว่ากันหลายเรื่องเลยว่าเต็มกล่องเนาะปนยังเหลือได้ทัวนี้พี่น้องเลยนี่แต่ว่าตัวนี้บ้านนี้พี่น้องเนาะอ่าตัวนี้นั่นพอเราให้ให้ล่างเนาะ ล่างเลยเห็นเหมแก่แกะแก่แก่มันเป็นกีมกีมมาแก่บนก่อนก็ได้พี่น้องเนาะเบิงก่อนก็ได้ครับนี่แก่แก่อะไรกันล่างเนาะล่างล่างสะานต้มบอนี่อ่าผ่านผ่านตากแห้งอะไรกันพันเอาแกนขลิบหนังมาต้มบนกันกับแกงขล็กโอ้ฉันต้องอธิบายให้ดูแต่พ่อพังเนาะครูพันธ์ต้มกินกับแกงผักขลิบแต่ว่าแกงผักเล็กนี่มวยใช้หลายเพราะแกงผักเล็กมันมีรสชาติขมอยู่แล้วดีนะใส้ ก็เอาห่ากินได้เนาะแต่ว่าตัวนี้นี่ให้บองใส่กับน้ำเป๊ปซี่เนาะน้ำเป๊ปซี่ด้วยน้ำโคกเท่านี้แหละพี่น้องเนาะบองบองไว้ประมาณสักสามสี่ตุ๊กแล้วว่เพราะว่าเ่าเงาจะได้แบบว่ากินแบบแท่น้ำบ้านี่กินกินคู่มือคู่มือร์ใช่นะแต่ว่าบุหายกินคู่คราบคู่คราบได้กินคู่มือร์สาวแดงเนาะ อายางหน่อยบมใหยขาดเราฉันทะแม่นบมใหยขาดเพราะว่ามันมันสีม่วมขมแล้วมันสีรสเบาหวานเดยโดยโดยคือบองกัไรเนี่บองละนี่ถ้าว่าเขาโบเล่งบุรีกินนี่แม่นเดือนหนึ่งหรือว่าไหวชุดนี่ก็ชงทิศเนาะเอออันนี้และพอเพูนกันเลยว่าเออให้ให้ดองไหลายตุ๊กเพื่อให้เพื่อเขากินได้เพื่อกินตปนี้แล้วก อ่าเอาอาชัยตุ้มนี่แบบว่าเอาให้ควบขมเราบ้านนี่นะจะไปทอดเปลี่ยนกันไปเรื่อยเรยแต่ว่าตัวนี้เป็นร่างเลยกระต้มเนาะแม็นล่างเลยกระพานตากแห้งอ่าเพราะว่าถ้าเขาสิปะชี้ยมเหี่ยวอย่างมันสิเน่าพล่อมแล้วอ่ารางกระพานผ่านผ่านตากแห้งไว้เลยครับมันแห้งก็เก็บไว้เลยครับไปทากเอาแกงเล็กเนี่ยมาต้มปนกันกินแทนน้ำเลยนี่เนาะกินแทนน้ำเต้มนี่กินจนกลัวแบบว่าเออมันจืดมันจืดทั้งเปลี่ยนหม้อมั้ยอ่าเอาเท่านี้แหละนอกเหนือจากเนาะเรื่อง เรื่องที่ได้ห้ากับแอบตกใจอะไรพี่น้องเลยเนาะเเนาะดี๋ยวพ่อพึ่งยิการฝาใหมไหมพี่น้องเนาะขอบมือขอบใจเพึ่งเลนลายเนาะนี่ดอกเดี๋ยวพ่อฝากใช่ไหมลูกเอ้ยเป็นสนบอกมันหาได้โยด้วยด้วยเนาะตัวที่ว่าเอาเงินหน่อคบซื้อเป็นแพงนี่ยพอแห้งแล้วจริงจีได้ยันเสียเงินหลายเท่าแล้วเนาะพี่น้องเลยเนาะมาทักทายสบายดีทั้งพ่อเพึ่นกันยู่ใจแล้วทั้พ่อนี่ เป็นนอตอลิเลนอยู่พี่พี่น้องตารางเพื่อนเพื่อนพี่เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อสบายเด้เอเนาะวันนี้คือมานอนอันรับลมชม,มวิวคักแทพวันนี้เนาะและว่าตัวเป็นหัวมีแต่จเจ้าล่างน้ามันแกับผ่าน<อ>จากแหงไว้ทุมใส่ใกับแกล็ดเล็กๆใหว่าตาอธิบายให้ฟังเนาะูลุณพ่อพูดเช่นเออเดีเ๋ยวเดีเ๋ยวให้ที่น ได้ดอกเลยเห้สีบอกเลยๆเนาะอะเดี๋ยวขอตัวไปหาทั้งกรดชื่อจเพื่อนกอนหอมได้เกลือาเลยเนาะตาพี่น้องเดี๋ยวไปหาทั้งกรชื่อจเพื่อนกอนเนาะไปเที่ยวรอดกันต้องเลยจ้ะทำยูโก้เสืองงัวพี่น้องว่าลายได้้องด้ยแล้วพอดีเห็นระโดนเลย สบายดีเนาะสบายดีนเนาะเจ้าสบายโมเห็นตะโดนให้กูง,งามกว่าเก่าพี่น้องไงยมื่อกี้เอาฟองมาฝากมื่อกี้เมื่อกนี่ให้กูเครื่องมัวน,นี่เปนโค้ดข้างกะลีอันนี้เป็นทักไม้ทักยาเนาะพี่น้องเนาะคือมาตาเดลอธิบายไปเลยเป็นเครื่องไอโก้เครื่องไอโก้เครื่ององกอ เจ้าจักก็ได้เครื่องของห่อของขุมเนาะอันนี้เน่ยเพิ่นห่ออันหวานกันดินเนาะได้เมนล่างเลยก็ตังแห่งเลยก็ต้มอันนี้นะอันนี้เพป็นว่าให้บองแต่ว่าสิบอกบอตาอาธิบายดูทแงพ่อเพคันตั้งว่าแถวฟอคันปคเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้เนาะอันนี้แต่ต่างแห่งสกรตัางแห่งสกอร์าต้องล่างเลยกับวิวิล่างเดี๋ยวผู้บ่าวบาอัน,นได้ว่านจะทักอะไรนี่ ได้มาจากฟังไทยเด้อเนาะทั้งท่านหมอพอหมอคนมีฟังไทยคบนปากมาห้เนาะแต่ว่าอะไรเราอีกนาะพี่น้องฝากมาลายยู่แต่ว่าเพื่อนมาค่อน้าะมันเหลือเท่นี้กับผู้อื่อโสกลนนยู่ใช่อันนี้ก็บชื่อของฝากกันหมังไหมชื่อก้าเนาะนาอฝากวันนี้เป็นหมากันหมากแก้มองกรอนพี่น้องเนาะจึงได้สาุขภาพรทางกายตอนนี้ดีขึ้นหรือเปล่าหรือเป็นจังได ธรรมดาเยาดีขึ้นกับบันี้ว่าสุดลงกับบสุดธรรมดาอายยูสายพี่น้องเนาะยังว่าบริสุดธลงเนาะ่างกายพี่น้องเลยคืออันกินยังตอน,น้ยาทั้งในคือมาทั้งหบทั้งในนี่จะซักรู้ซักคือเก่าเน,ะนาะแมนพี่น้องเลยว่่ได้าาพ่อพ่อกันแต่โดนกินทอดกินถึงคือเก่าเนาะแต่ว่าบุคคลมีเวลา มาก็คือตอนก่อนสวีก็ขายของอยู่เพื่อนเนาะพี่น้องกันก็ไม่ได้ค่อยออกมากหากำลังเริ่มมาสองมือนี่เนาะสองมือสามมือนี่พี่น้องเลยกันพอดีมาได้ทางไม้ก็พอดีมาหาเอ้ยชุดใจเลยเนาะก็เลยเอามาให้เพิ่นต้มเพิ่นบองพี่น้องเนาะเป็นทางไม้ดีบาหวานพี่น้องตอนนี้กบองแบบบองใช้เป๊ปซี่หรือว่าโค้กกันแหละเพิ่นว่าแบบน้ำเป๊ปซี่แบบทุบตา่าวตอนนั้นเออเมนเมนเมน แต่ว่าทางท่านหมอคนนี้ฝากมาให้แม่ยู่คนนะมันจะมีหลายอย่างอยู่คนฝากมาเต็มกล่องแกเอกมาเมื่อวานนี่เหลือสองอยางโอ้โหตกล่นใส่เนะาะเดี๋ยวแม่โมนี้กินข้าวกํยา,กาย่างโมนี้ตอนเที่ยงกินกับออมพักเล็กเสือปลาออมพักเล็กเสือปลาพี่น้อง,งเนาะโวไก่บมเหยียนท่งอยากข่าวช่วงตอนนี้พี่น้องเนาะก็คือทั้ง ได้ช่วใจเพื่อนนี่ก็ยังได้ซักคือซักยาคือเกาเนาะตลอดพี่น้องเลยใช่ไหมจะไปต่ยาติดโนระเบาโดยได้ต่อยใกล้ชิเบิดระเบิดได้เลยตอนนี้ยังอยู่เนาะซักยาที่หัวเกาเนาะแบบเกาเลยโดยจักแบบเกาเพราะว่ามันยาซักนี่มันเป็นที่นี่เป็นสองยางแบบเป็นหลอดกับแบบเป็นกล่องโดยโดยเจตสเวียก็ได้มาหาในมีคนมาหาอยู่บปล่ กะมีอยู่บ่าลวลาวโอ้คนมาเด้จมือแหละจะโดนเลยคนมาพว่วมพวงม,มือมือแต่ลืมลืมแต่แว,ว,ว่าผ่านมาบดุลเนาะโดยโอ้นึกว่าสิบ่มีคนเข้ามาเยี่ยมมายามก็มีอยู่ได้นะพี่น้องเนาะก็มีคนเป็นห่วงเป็นใย,ยคือทั้งหลายเราเป็นนี่แหละแม่น เป็นอยู่ใกล้เทางวาเปอยู่ใกล้เนาะเป็นดินนกค่ะมาเยี่ยมอยู่เลยโดยตั้งแต่ันจมหลายมือหลายวันอยากมากนะพี่น้องไกยังค้าวีอยากคางานก็เลยหาก็ได้มาเมื่อนี้โมเนวันลืมโมเวนว่ายังได้นอกก็ยังคิดทอดคือเก้าพี่น้องเลยเนาะแต่ก็หาก็มีเวลาคิดทอดกันอยู่บ่ทั้งนี้กคนี่บันะบอตาบอกลูกแบบเอาการแกเชียงแนนแกเื่องให้ เออยืนเลื่อนไะลพี่น้องเนาะขายเครื่องเล็กๆหน่อยแล้วก็บริเวณว่าหัานใหญ่ดอกแต่ว่าก็เลยเมย์เป็นกะกนมั่นแล้วก็เลยให้เมย์เพิ่เบื้อง่านทั้งนี้ก็ออกมาข้างนอกนะพี่น้องพอกระเมย์อยู่เพื่อนชวนนี่เพราะว่าผนเก็บเกี่ยวมั่นเรียบร้อยแล้วก็เลยมีเวลาได้ออกมาแต่ว่าซื้อบองนี่ก็ต้องได้ชื่อนานไปส่อย่างมากคนละอย่างบอกเเนาะแต่ว่าคือว่าอะไรกนน็เคื่อกระห้องนี่ค่อยกิน,นเนืเอ้อมาตะกอน ต้มบันรู้แบบใดงเลยต้มเคยแล้วก็บ,บอมใส่น้ำมันน้ำครบที่เคยกินแบบซอยกินด<อ>้วหนืนก็เคยกินอ๋อคือว่ากินหลายแบบีเนาะแต่ว่าพนอาจจะว่ได้กินครบทุกอย่างมีทั้งพอหมอฟังไทยันสาแมาไห่เนาะมีแต่ว่าล่อพอหมอภนษาแมาไห่ไม่แต่จงกินได้ครบเด้อันนี้เขาือกินเฉพาะเขามีก้อน ดูว่ากระใสเวลาหลายมือเนาะพี่น้องเพื่อฮอดทั้งพอแล้วก็มาเสียดายอยู่เในพี่น้องเไยเนาะทั้งพอหมอก,ก็ได้ตัวซอยกินโด้วยมือแบบโต้มเป็นตัวอ่อนๆนะอือนอ,อันนี้เพันฝากมาหลายมือแล้วเพื่อฮอดจนเชียงนี่นะซีหามือเพื่อเพื่อมาขอดบ้านเขาเพราะว่ามันเหนียวเลยเนาะซาเวียวว่าหรือไงซาเวียวนะบรเคยกินเราพี่น้องได้งูกระคมซาเวียวกับกระเตะเลย แต่ว่าคือผู้กินนี่ไปได้คมแห้งขนาดบ่คมอู้ซัมประคมกับแบบคือเขากินมิตรยาแบบดีไข่ดีไข่นี่นะมันแก็ตั้งใจกินน่ยำหยำแล้วก็ลื่นแล้วก็น้ำเป็นถ้งกินน้ำมันบม่ได้มาลื่นบ่กินน้ำบ่นก็มันก็ตั้งใจที่กำมันก็อย่าปมปมนะยันว่าวันตายลื่นเนาะยังไงพี่น้องเนาะทางเก็บซีเป็นกระถางเป็นพวกเป็นใยได้อดี่าจะได้สเบล ทีมงานน้าคือบอไปอันหาเอื้องชุดใจแน่ยอหานั่งน้องชั่วใจเนี่ยคนเป็นยังไงว่าอาการคนเอฟซีก็เป็นห่วงก็อยากหูวว่าอาการเป็นยังไงเนาะพี่น้องเลยแต่ว่าไม่ไี้ก็มาหอดจอดเทิงแล้วเป็นอาการก็ธรรมดาอยู่คนน่ะกับโบได้แบบสุดโๆโล่แเฮงเนาะก็อากาศยังแบบมันเป็นากาอนนะแงอากาศฮ้อนก็แงยังไง ยันชุดโจมลงู่เนาะตอนนนั้คือตอนนี้กะอากาศประมาณนี้มีผู้สูงจีในสหังกายตอนนี้ตอนนี้เนี่ยบ่ห้องหนาวธรรมดาแต่แบบเป็นไงวะเป็นไข้่เปล่บอกว่าเสี่ยงเทปข้าวยู่ใส่เบอกเป็นไขว่นะพี่น้องสวีเดนตื่นมาตอนเช้านี่อากาศแบบชิว่าจะไหนร้อนห่อนหนาวแบบเพี้ยแล้วพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าโบเป็นไขว่เป็นไง สบไฟมากอย่างอนกาศสิแบบอากาศเมื่อเช้าหนานๆตอนเช้าเมื่เช้ากซนจะเปลี่ยนยุกเมียนเมียนน่าทางบ้านสาวเนียกคือกันพี่น้องเรยแต่ว่าว่าเรื่องอันผลไม้เด็กจะกินตัวใดเนี่ยที่ว่าได้ในปัจจุบันนี้กินได้คือเก่าลัดเมียนกับเกาแยมกรรมัดแอปเปิ้ลเยี่ยมเลยเนาะพี่น้องว่าไม่ได้มาหาจะโดนยันเลยว่าเพิ่นกินทั้งไม้ทั้งยาทั้งอื่นและค่ะรำกลัวเก่าเนาะ ถามนั่นถามนี่ก่อนนะพี่น้องก,ก็เลยถามเพิน่นนี่ก็เพราะว่าบพวกเพิ่นกินยังได้ก็เห็นแต่แก้วมังกรแล้วเคยซื้อให้แต่เก้าอะไรเลยซื้อแก้วมังกรพี่นอกก้องเลยมาให้แต่ว่ายาเนี่ยเด็กหลอดยาน,นะตอนนี้หลอดนี่คื้ออีกประมาณเมื่ออื่นได้ไปซื้อเป็นแบบบ๊อบยังกังยังไหลยอยู่โอ้ยังหลายอยู่เดินพี่น้องเนาะมาเงียบเงียบเงาเงาในห้องเป็นเถิดไม่จุดหลงซสาไม่บ่้าน นอนจบจบดนตื่นะแต่แต <Đ úng. S 2> ่ข้าวพระเจ้ามาหาเห็ดตอนนั้นจ้ะผ่านไปได้บ่ดนตําจกโดยโพี่น้องเนาะเพราะว่าหากมาก็หาก็ได้สังเกตเออเห็ดนองสะเนาะพอได้ให้แม่กินน้ํากินในเนาะงัวคยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีน้องคั่ได้จะยงไปใกล้ลได้เนาะยืบ่เห็นเนาะพี่น้องตกนองได้ บได้สูไปดีแล้วเนาะดีแล้วของน้ำของในเขาใส่งานได้ปกติเก่าอ,อยู่บ่รดะใส่ได้ปกติดีแล้วมีแต่ว่าระวังเนาะยันเยอะงูงคือบ่ตาเมื่อนั้นเนาะพี่น้องวัยได้พี่น้องเอ้คือคนแหงสายตาบุกไปเห็นแจ้งคักเนาะยันเจองูได้พี่น้องอเองพราะว่อาอันเวราะใส้ได้ก็โอเคเนาะทั้งฟอเพินพ่นผู้ช่วยเหลือเพิ่นกระทำไทยมาตลอดเพิ่นก็คิดฮอดแล้วก็เป็นห่วงเป็นแย่ชือเก่า เป็นก็ไม่ได้ถิ่มไม่ได้ปะไม่ได้ลืมเนาะ<อ>นี่กะอ่านี่กะพอว่ามาหามาเยี่ยมลูกสียใจแน่วก็เลยหาก่มีเวลาทางพอเราเลยสร้างทางใหม่มาว่าให้ไปถามทางใหม่นะั่นพอมอเนาะทางพอแหละซาเบีก็เลยหู้ว่าทางพอมอเพิ่นเป็นพอมอทางใหม่เนาะว่าเพิ่นมีทางใหม่ดีมาว่าน้ำเนาะทางพอ,งพอ,องเพิ่นทำซา,าเบีเนาะ คนผู้ช่วยเหลือทั้งเรื่องนี่แหละพี่น้องเนาะของน้ำนะคะนี่แหละพี่น้องกระเทิบลูกนี่แ้เนาะโปรเตสตินก็เลยเห็นว่าทั้งหมอพอดี่คไปฝางมาให้คนอนี่แถวหนึ่งกินคนะเป็นว่าดีนะว่าดีขึ้นเมนเล้วก็เป็นโรบาลไปก่อนกันไปแย่งมาแย่งเพราะพันธะประธานของหมอนี่แล้วเคนดีขึ้นว่ะทางคอเคนเห็นเคนก็เลยติดต่อทางสาวแหวนี่ให้ติด ตัวทางพอหมอเพิน่นตะเบี้ยก็เลยให้บอตาติดต่อให้กเ็เลยหาก,ก็ได้นะพี่น้องแต่ว่าเครื่องหัดบอครบหรือไรพี่น้องเลยทางพอเพิ่นก็นเสียใจรู้สึกเสียควบรู้สึกเนาะส่วนทางนี้ก็โอ้เสียควบรู้สึกคือกันพี่น้องที่ว่าได้ครับเครื่องแล้วหัดพอได้ลายคือพอพอ,พอเพิ่นไม่ได้ครบด้วยพอเพิ่นให้นะเพราะว่าทั้งไม่เพิ่นสั่งว่ารายหลายพี่น้องนี่จะว่ากินจำที่เฮามีก่อนถ้ารอเพิ่นสั่งมาให้ไม่ นนงพี่แต่บอลาว่ามาหาอันช่วงนั้นเดี๋ยวพีแต่เธอเจ้ากับบอลาเหนื่ยเหน่ยเป็นแม่เพันมาเยี่ยมว่าเรือบอกข่าวดีจะมาเยี่ยมแม่มาบอกข่าวดีเน่ข่าวดีเนาะนัาจ้าเพิ่งฉันยังยุ่มาไว้ยโตหยุดโตหยุดโตยานแหละโอ้เป็นไทยแสดงทันทันหนึ่งโอ้เป็นผคุณยายแถวฟังไทยโอ้ หลวง็อเพิ่จะเมปรหารอ,อันพูอันพนมาหาหลวงพ่อครูพลมาหานะว่าฝันตางมาให้อม่ได้จำหนาจันตาพน้อยู่บ่บ่<อ>ได้เช่นเนาะเเห็นดนะ้วยเนาะันนั้นยังสายตาบุกค่เห็นเนาะเห็นทักเนาะี่สวยาได้จำหนาได้อยอ่จำได้ทเสียงย <laughs> <laughs> แค่นี้สนสพน่นอะ <laughs> เห็นแวจำว่าได้แล้วจะเลยมาโดดนน,นะเนาะก <c oughs> ดีมุกดีใจเนาะที่ว่ายังมีผู้ฮักเอ็นดูอะไรอยากช่วยเหลือซัพพอ,อร์ตเนาะเพราะว่าสิเป็นทางอาเงินคำช่วยเหลือเขามาเพื่อต่อคือเตยยาหรือว่าเป็นทางไม้หางยาหรือว่าเป็นน้ำคิดน้ำใจตามทายสบายดีกันเนาะเลยเนาะก็ดีมุกดีใจที่ว่าไม่ลืมบร่ปะกันกันเอาเลยเนะาะงาจะจุดใจได้ขนาันี้อ่าตะละมือใได้ยังกินแน่ เเป็นชื่อมาบอลทุกคอแล้วไปไปหาเจ้าไปดูน้องดูนองาปกับไนนี้เห็ดหอมเลยเลยว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาติถ้าไปน้ำนาะพี่น้องว่าเงินค้ำกับทามีกับอยากะหยัดเน่ไว้ซื้อหนึ่ซื้อยาเนาะเดี๋ยวนี้ยังได้เซีน้ำก้อนขึ้นกาลาวยาโอ้ยน้องเนาะคือว่ายาที่ว่าเอื้อยช่วใจเพื่อนทักษาก็เป็น คือเกาคือเกาก็ไป่ก้อนเนาะไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ปะพี genau, ่น sì> ้องเว้ยว่าเคยอยู่พี่น้องเว่ยห่างไกลคนตอนนี้ยันแต่ยามพอนเนาะยามพอนแล้วอากาศอบอ้าวอะไรก็เห็นให้เมื่อยบกวเพาคนบัว่าเฮาพี่น้องคือการวัดคำคงขึ้นไม่ได้มีคนมาหาการมาแถวนี้บ่ช่วงนี้ ในนั่นนนารับฟันดีอยู่วะรัาาบฟันดีอืมไม่ได้ไปบอกเลขพอแล้วอันซื้อเลขบ่ <c oughs> บคือเราอันคิวบอกเลขพอแล้วเนาะแต่เราก็อยากอันคือกันแด้พี่น้องเย,ยังไม่ถึงเลขนี่น <c oughs> เนาะแล้วว่าอยากว่าหัวกันนะพี่น้องเนาะเว <c oughs> ียร์นี่มัคอยยุ่งัจ้าทีแหละนี่แต่ว่าอยากสามชิดปลายแล้วเจาอยากกินเข่าเด้นี่เนาะ ยังว่าท่านได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเนาะคือมาวันนี้กับบมรียางลายดอกพี่น้องคือเอาข้างไม้มาไห้ท่านก็ชุดใจหรือว่าคือโอกาสมาเยี่ยมมายามกันเนาะพี่น้องเนาะไปได้มาแต้โดนเอฟซีกับขีดทอดเนาะทางคอครอผูู้ดซวยกับขีดทอดทั้งสาเบียวและเบอร์เบอร์ตาขีดทอดคือกันเนาะอะไรเด่แต่ยำเน่าเมนก็คือมีข้งไม้ั้งยาม่ไห้วันนี้เนาะมาเยี่ยมมายามประมาณนี้แหละพี่น้องเลยกับบรีมียังหลวงลายเนาะ มาเห็นหนา้าเห็นตาเหมืกันมีแย่งแล้วเพราะว่าเห็นกันก็คือสบายดีเนาะก็ดีมุกดีใจแล้วหลาพี่น้องเลยเนาะสำหรับที่นี่สวีเดนก็ัวลาเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเริ่มดูเขาท้อง้องกันได้พี่น้องเลยเพียงน้อนดีใจหมอกไก่อาจอกันขอบุญกุศลหลายหลายเนาะพี่น้องก็สีสานเนาะที่บ้านบนกิบบนโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังแห่งใจให้ในกาคิดทอดคิดเชือท่างเจ้าชุดใจเนาะวันนี้ก็ได้มาทอดมาถึงแล้วก็ดีมู้กดีใจที่ว่าท่างเจ้าเพิ่นกะ อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะสุขภวามทางกายกับปกติเนาะกับบกวยแบบว่าสุดส้มอีกอย่างพี่น้องเนาะกับถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เนาะเอ้ยเดีเนาะทีนีกนะคลิปนี้ขอลาไปแล้วเนาะขอบุญบอกคุณหลายๆเด้อขอเก็บควาสบายดีสบายดีบ๊ายบาย